สำหรับใครที่ต้องการเติม UC ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์มาที่ @GasTopUp อย่าลืมเครื่องหมายแอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ยหน้าเขาตรง นี่ไอ้เหี้ยนี่เลยไอ้ซิกไม่ดังแล้ว เนาะ เอ้าเขา คุณให้เขาทำไง นี่ไงเต็งก็ยิง เต็งวิ่งตามเขามันเดี๋ยววิ่งมาไวดิ ไอ้ซิกไม่ดักอะ ตายห้าตายห้องเอาแก้แค้นให้
Watch out!
ไอ้เพื่อน โอเค อุ้ยเชื่อกล่องโคตรสวยอ่ะ
Watch out!
โอเค
ไปเลยกัน
โอเคบอลแล้ว เออเออ
Awesome.
ตรงนี้ ไม่ได้ ไม่ได้ครับเขาอยู่คนเดียว ใช่ครับมันอยู่นี่ครับ
Watch out! Awesome.
เต็งอยู่คนเดียวอ่ะ เพื่อนเราไม่ยังกระเต็ง
รอพี่แป๊บ
เต็งเชียง
Marked a location.
เขายิงไปละตัวหนึ่ง
Watch out! Watch out!
ทัน ขอล็อกให้
เยี่ยมไปเลย Awesome. We will be taking off soon.
รอพี่แป๊บ Watch out! Watch out!
ขอบคุณครับ
Awesome.
มาจากไหนวะน่ะ
10คิวบอกชื่อนะ
ได้ได้ได้
Marked a location.
ขวามีว่านะเมื่อกี้สโมกขึ้นอ่ะเหลือสี่ตัวแล้วอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยสวย อุ้ยเบอร์3เพื่อนขอตัวนึงไอ้ ว่าแม่งยิงร้อยกูหมดเลย
Watch out!
อุ้ยหมดปะน่ะเราไปสามแล้วเพื่อนขอตัวนึงขอตัวนึง
A location.
ไอ้ผม
Watch out!
9คิวแล้วอีกตัวนึง
พี่ไม่ต้องให้พี่เอาเลยพี่เอาเล
Watch out!
ปล่อยพี่ปล่อยพี่ปล่อยผมเองผมเองผมเองพี่ปล่อยผม
ยพี่เบอร์สาม พี่เอาเลยพี่เบอร์สามหนูล็อกให้เนี่ย
เอง เดี๋ยวซ้อนพอ
Watch out!
อุ้ยไอ้เหี้ยกูน็อกอ๋อไอ้9คิวไอ้เหี้ย
10 คิวบอกชื่อนะ